สวัสดียามเย็นค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ ห้าโมงครึ่งนะคะเพื่อนๆ แดดแจ่มเลยค่ะ <laughs> อาจจะย้อนแสงแหน่จังน้อยเนาะค่ะเพื่อนๆ พอดีอ่าลงมาเจออ่าป่าเพิ่น <laughs> กำลังเลี้ยงงัวอยู่ค่ะเพื่อนๆงั้นก็กลับมาแล้วไปแล้วไปแล้วพี่เพ็ญก็อยู่ค่ะ อยู่ตรงนี้แหละ นั่นนะคะนั่นค่ะนั่นแหละค่ะวิ่งไล่งัวเฉยเลย <laughs> โดนโดนกันโดนกัน <laughs> ยังไม่เข้าบ้านไล่วัวเข้าบ้านค่ะ ตอนงัวเข้าบ้านค่ะเพื่อนๆเพิ่งปุลปาเพิ่นตอนงัวเข้าบ้านค่ะงัวมันดื้อค่ะมันสิลงกินอ่ะเขาเขากำลังเขียวค่ะเพื่อนๆเราก็เลยแลนไล่เลย เพราะว่าช่วงอยู่ช่วงนี้มันหญ้ามันสิหลายค่ะเพื่อนๆเพราะหญ้ามันโดนฝนมันถูกฝนฝนตกลงมาใส่แล้วหญ้ามันหลายค่ะงัวก็สิชอบมากินอยู่ตรงนี้ค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะโน้นค่ะไปแล้วค่ะไปแล้วเวียนก็ ก็ลงมาอยู่อ่า คือเก่าเลยล่ะค่ะเพื่อนๆลงมาดูต้องลงมาดูแลลูกทุกทุกเย็นทุกเย็น ลงมาเบิ่งเขาว่าเขา <laughs> อยู่เขากินเขาเฮ็ดอิหยังกันอยู่แบบใดค่ะเพื่อนๆแต่ก็ชอบอากาศตรงนี้แหละค่ะเพื่อนๆเพื่อนก็เลยลงมาบ่อยๆว่ามันหยังดอก ลงมา